ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ NFT กันนะคะ ก็มี สอง ไอเดียหลักๆที่กำลังจะเป็นกระแสณตอนนี้ หนึ่ง ที่เป็นกระแสไปแล้วก็คือการเปลี่ยนโปรไฟล์ให้เป็น NFT หลังจากที่ Twitter เขาออกมาทำเรียบร้อยแล้วในระบบของ iOS นะคะ ก็จะมีอีกหลายๆแพลตฟอร์มที่พยายามที่จะทำลักษณะคล้ายๆแบบนั้นคือให้แสดงความเป็นเจ้าของเปลี่ยนโปรไฟล์ เป็น NFT ได้หลายหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็หลักๆก็น่าจะเป็น Reddit แล้วก็ Facebook ไอ จี ก็น่าจะเริ่มเริ่มทยอยมาให้เราเห็นเป็นระยะระยะ และอีกหนึ่งไอเดียที่กำลังผุดขึ้นมาก็คือของคุณวิตเล็ก ผู้ก่อตั้ง เชน Ethereum นั่นเอง เขาก็ให้ไอเดียแนะนำแบบว่า อยากให้มี NFT แบบที่ไม่สามารถซื้อขายได้ในภายหลัง อันเนี้ยเป็นเพียงคำแนะนำหรือไอเดียของเขาเท่านั้นนะคะ ก็ เทรนด์ในวันนี้เกี่ยวกับ NFT ก็จะกำลังมาอยู่สองลักษณะ แต่ที่มาแล้วก็คือเป็นลักษณะของโปรไฟล์ของ NFT และอีกเทรนด์ที่คุณวิทเล็กก็กำลังเสนอไอเดียที่ฉีกออกไปที่เป็นเทรนด์ณตอนนี้ คือคุณวิทเล็กเขาอยากให้ เหมือน NFT ยังเป็นศิลปะดิจิทัลที่หายากสำหรับศิลปะศิลปินหรือผู้ซื้อขายงาน ซึ่งเขามองว่าไม่อยากให้เป็น ศิลปะเพียงเฉพาะการโชว์หรือความสะท้อนความร่ำรวยที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้ที่หลายๆคนกำลัง อยากเปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองเป็น เอฟ ที NFT เพื่ออยากให้เห็นถึงว่าฉันซื้อตัวนี้มาด้วยราคาที่สูงนะ อันเนี้ย เป็นไอเดียที่ขัดแย้งกันณเวลานี้ก็ลองดูว่าอะไรจะ ไปได้ยาวๆกว่า แต่ที่เห็นเห็นเลยณเวลานี้ก็จะเป็น NFT ที่ กำลังเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะว่า NFT จะไปในทิศทางไหนในรูปแบบไหนของโลกที่กำลังเปลี่ยนไป สุดท้ายแล้ว เจนก็ยังย้ำนะคะว่า NFT มาเพื่อไปต่อแน่ๆ ก็อยากส่งกำลังใจข่าวข่าวนี้ให้กับเพื่อนๆที่ทำ NFT อยู่ อย่าท้อ อย่าถอย หาแนว แนวทางของตัวเอง หาสไตล์ที่เป็นตัวเอง หาที่ตัวเองชอบและถนัด และทำแล้วมีความสุข สักวันหนึ่ง NFT ของเพื่อนๆ จะต้องไปโดนตาต้องใจใครแน่นอน ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกของ NFT มีกำลังใจสู้ต่อไป และพยายามอัปเดตข่าวสารให้ทันโลกทันเหตุการณ์ ปัจจุบันและอนาคตอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เพื่อนๆ ก้าวและพัฒนาไปอย่างยั่งยืนในอนาคตแน่นอน สุดท้ายนี้สุขภาพก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดณเวลานี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ